วันนี้ที่นี่ฝนตกจ้ะ ฝนตกตอนประมาณช่วง ช่วงบ่ายสี่เหรอไป ช่วงประมาณบ่ายบ่ายสี่กว่าบ่ายห้าเนี่ย แล้วก็ตก ตกมาเรื่อยๆตกเยอะเลยล่ะ อากาศก็เย็นมาเรื่อยๆเรื่อยๆเลยจ้ะ ตอนนี้อากาศเย็นเลย ฝนก็ยังมาเรื่อยๆหมายถึงว่า เขาก็จะ อยู่รอบๆอยู่นี้อยู่จ้ะแต่ยังไม่ไม่เข้ามาตก เพราะเขาจะตกเข้ามาเป็นช่วงๆ ฝนเขาก็จะเดินทางไปทาง ทิศ ตะวัน ออกเฉียงเหนือ ถ้าดูจากเรดาร์แล้วแถบของกรุงเทพไม่ค่อยตกจ้ะ ตอนนี้ก็จะมาที่ แถบของตะวันออกเฉียงเหนือ การ ตกของฝนก็จะตกไปทั่วทั้งประเทศเลยนะเนี่ยเดี๋ยวก็จะมีที่ ที่แถวกรุงเทพล่ะ แถว กาญจนบุรีก็จะมีตก ก็ทยอยตกไปเรื่อยๆจ้ะ ตกนี่ตกเยอะเลยนะ ตกไปเรื่อยๆอย่างเงี้ยไม่ได้ ไม่ได้ว่าตกแบบลมแรง ตก มีน้ำเยอะ ตก นานๆ ติดต่อกันอ่ะ เพราะว่าพื้นดินเนี่ยฮะเขา มีน้ำน้อย ความร้อน รังสีความร้อนที่ระอุ พื้นดินและมีน้ำน้อย ตอนนี้พื้นดินก็เลยรับน้ำ ก็จะต้องมีฝนตก มากจ้ะถึงจะสามารถมีน้ำใต้ดินได้เพียงพอ ในฤดูร้อน ฤดูแล้งอ่ะ แล้วก็สังเกตกันต่อไปว่า จะเป็นยังไงต่อ น้ำนี่มีอยู่เยอะจ้ะ น้ำองค์ประกอบของโลกอ่ะ ปริมาณน้ำนี่เยอะ ดินก็จะมีน้อย ในส่วนที่เป็นโครงสร้างของโลกนะ ส่วนดวงดาวอื่นๆเนี่ย ก็ มีอัตราส่วนของดินของน้ำก็ไม่เหมือนกัน ถ้าของโลก นี้มีน้ำอยู่เยอะ มีดินอยู่น้อย ดังนั้น บริเวณที่แห้งแล้งเนี่ย ก็คือบริเวณที่ผิดปกติมากๆล่ะ ไปถึงบริเวณที่ควรจะ เก็บน้ำได้แต่ว่าไม่มีน้ำเนี่ย แสดงว่ามีความผิดปกติเยอะ พวกเราก็เลยมา ทำให้วิกฤตที่เกิดขึ้นนี้ให้เป็นโอกาส ของการรวบรวมรักษา BARAMI สามสิบทัศพระเดชพระคุณหลวงพ่อสดจันทสโร ตามที่เราลงรายละเอียด ของวันก่อนๆนั้นที่ว่า สภาพของ พื้นที่ จากเดิมมีความอุดมสมบูรณ์มีพลังงานจ้ะ จากนั้นเขาก็ใช้พวก พวกปุ๋ยเคมีอ่ะ ใช้พวก สาร สารเคมีที่ เป็นอันตรายต่อ ต่อคนต่อสัตว์ต่อต้นไม้ด้วยนะ คนสัตว์สิ่งของ พลังงาน ที่ ทำให้เกิดความอุดมสมบูรณ์ พลังงานที่ทำให้คนสัตว์สิ่งของอยู่อย่างสงบร่มเย็นเนี่ย ลดลงจ้ะ กิเลส ที่ทำให้ ไปเอา สิ่งที่ เป็นอันตรายต่อคนสัตว์สิ่งของเข้ามาในพื้นที่เนี่ย ก็ทำลายความอุดมสมบูรณ์ ผลลัพธ์ก็คือเกิด ความไม่อุดมสมบูรณ์ เราก็ไปเจอการแก้ไขจ้ะ ก็คือฮิวมัสนั่นแหละฮะ แก้ไขพวก สิ่งที่เป็น อันตรายต่อ คนสัตว์สิ่งของสิ่งที่เป็นพิษ ฮิวมัสนี่ก็แก้ไขได้ด้วยนะฮะ เขาจะปรับ ให้เข้าสู่สภาวะไม่เป็นพิษ เราก็ไม่ใช่ใช้แค่ฮิวมัสเรายังใช้การหมัก น้ำหมักด้วย การ ทำอาหาร ที่เรา สร้างขึ้นจากการหมักเนี่ยฮะ ทำให้โครงสร้างของอาหารนั้นเป็นประโยชน์มากขึ้นน่ะ ก็เป็นการทำเอน ทำน้ำหมักทำเอนไซม์ ผลลัพธ์ออกมาก็จะเป็นฮิวมัสนะฮะ ของที่มีประโยชน์ทั้งหลายก็เกิดขึ้นมากมายเลย ในรายละเอียดของน้ำหมัก มีโกรทฮอร์โมน มี วิตามิน วิตามินที่มีมากก็วิตามิน บี complex มีวิตามิน เอ ดี เค วิตามิน ที่ เป็นขั้นตอนที่เกิดการหมักนะฮะ เราได้ประโยชน์เยอะแยะเลย เนี่ยฮะเอามาแก้วิกฤตได้เช่นกรณีแบบคนที่เขา คนที่ตาเขาฝ้าฟางเนี่ยนะ ตาฝ้าฟางบางทีเราเห็น เห็นบางคนอายุมากแล้วก็ตาเขาไม่สดใสอ่ะ ตาเขา ดูขุ่นๆ มีความเสื่อมอย่างเงี้ยฮะ ก็เกิดจากซากสัตว์ ที่เขากินน่ะสะสม เขาก็ไม่รู้ แล้วก็แก้ไขโดยให้ทำ fasting จ้ะ เพื่อจะให้ซากสัตว์นี้หมดไป ดูดวงอาทิตย์ เดินลมปราณ ทำตามรายละเอียดที่เราทำ fasting กัน แล้วก็เอา น้ำหมักที่เราใส่ยาหอม เอามาเอามาหยอดที่ตาด้วยจ้ะ จะแสบมากเลยนะ การหยอดเราก็หยอด เป็นแค่ หยด หยดน้อยๆหยดนิดๆนะฮะ พอแสบแล้วก็หลับตาไว้ แล้วก็ให้สังเกตว่า น้ำหมัก ยาหอมเนี่ยเขาได้ เข้าไปในตาของเราในส่วนต่างๆอย่างนั้นละจ้ะ เราก็สามารถหลับตาได้ไม่จำเป็นว่าต้องลืมตาเพราะว่าแสบมาก ก็จะทำให้เซลล์ ที่ตาเขา ได้ซ่อมสร้างตัวเองจ้ะ มี มีของที่เป็นประโยชน์ที่เราเอามาจาก เต้าหู้วิตามินเอามาจาก ไข่วิตามินด้วยจ้ะเราก็ทานของอย่างนี้ด้วย ที่มีวิตามิน บี คอมเพล็กซ์มีวิตามิน เอ ดี เค อะไรอย่างเงี้ยหรืออื่นๆอีกเยอะแยะเลย ทำให้ ร่างกายได้ของที่ต้องการเขาก็ทำงานได้ดีแล้วเรายังให้ ให้ทาง ทางน้ำ เอนไซม์ หรือว่าน้ำหมักที่เราใส่ ยาหอมไว้ด้วยเนี่ย เอามาหยอดด้วย จะหยอดช่วงไหนก็ได้ แต่ก็ช่วงที่ง่ายก็ช่วงที่นอนนั่นแหละฮะ ก็จะทำให้ ส่วนของตาเนี่ยเขาขับ ขยะ ออกแล้วก็สร้างขึ้นมาใหม่จ้ะ ตาก็จะสดใสขึ้นมาเรื่อยๆเลยจ้ะ เรา เราไปเจอสิ่งต่างๆเหล่านี้มากขึ้นเรื่อยๆเนี่ย หยุดวิกฤตที่เกิดขึ้นที่กิเลสเขาบังคับ ให้เกิดแก่เจ็บตาย จากโครงสร้างกทมขอนั่นแหละ ก็จะทำให้เกิดเป็นซากคนสัตว์สิ่งของ เราก็เอาโอกาสที่เขาทำแบบเนี้ยมาทำให้เป็นงานของเรา เป็นการรวบรวมรักษา BARAMI สามสิบทัศพระเดชพระคุณหลวงพ่อสุดจันทสโร ทำให้เราได้ปรับปรุง ตัวเราเอง เป็นโอกาสที่ ทำให้ได้ นำองค์ประกอบที่เป็นแผนผังสำเร็จเวลา BARAMI สามสิบทัศพระเดชพระคุณหลวงพ่อสดจันทสโรเนี่ย มารวบรวมมากยิ่งขึ้นเรื่อยๆ เป็นการรวบรวมรักษา BARAMI สามสิบทัศ พระเดชพระคุณหลวงพ่อสดจันทสโร เราจึงมีแผนที่ว่าเราจะ เราจะต้องเอา เอาฮิวมัสเนี่ยฮะ มา ให้ ผู้อื่น ทั้งหลายเนี่ยได้เอาไปใช้จ้ะ จะเกิดประโยชน์หลายๆอย่างเลยนะ เกิดประโยชน์หลายๆอย่างก็คือ พอเรามีฮิวมัสมาเนี่ย ก็จะมีผู้ที่เขา เขาอยาก จะเอาไปใช้เนี่ยเขาจะมาถึงเราจ้ะ พอมาถึงเราก็ ก็เป็นโอกาสในการให้ข้อมูลละ เราจะรู้รายละเอียดของ การดำเนินชีวิตของเขาอะฮะ การดำเนินชีวิตของเขา เขาก็จะมาใน ลักษณะของการต้องการให้การเพาะปลูกเขาเจริญรุ่งเรืองอะฮะ ก็ ต้องการให้รวยนั่นเองจ้ะ เราก็ลงรายละเอียดไปได้จ้ะ ว่ารวยจะต้องทำอย่างไร เมื่อเขามาถึงเราแล้วเนี่ย แล้วเรายังสร้างรูปแบบของ ทานศีลสมาธิให้เขาเลยล่ะเราก็จะสร้าง ทานศีลสมาธิให้เขาได้ ปฏิบัติด้วยล่ะ แล้วถ้าเขามาก็จะมีสถานที่ต้อนรับอ่ะ สถานที่ต้อนรับก็มี มีครัวชาวศิวิไล BARAMI สามสิบทัศพระเดชพระคุณหลวงพ่อสดจันทสโลอย่างเงี้ยฮะ มี รายละเอียดของอาหารแต่ละอย่างวิธีการทำ แล้วก็มีวัตถุดิบ ที่ เป็นแบบที่เราทำขึ้นมาเพื่อให้เกิดความครบถ้วนของ ประโยชน์ที่ร่างกายต้องการ ถ้าเราจะไปเอามาจาก ที่เขาได้ผลิตกันอยู่แล้วอะเราก็ไม่มีความชำนาญว่าเขาทำครบถ้วนแค่ไหนไง ในแต่ละ แต่ละลายอะ เราก็จะเอาแบบให้อร่อยจากเขาอะล่ะ ที่เขาผลิตอยู่แล้ว แล้วส่วนของเรานี่ก็จะเอาเพื่อทำให้เป็นประโยชน์ ให้ได้ครบถ้วนที่ร่างกายต้องการประโยชน์ที่ร่างกายต้องการ ก็จะต้องมี สิ่งที่เราสร้างขึ้นด้วย ใน ของที่จะ เป็นอาหาร ของที่จะเอาไปปรุงอย่างเงี้ยฮะ เขาก็จะเริ่มรู้ว่า เขาจะต้องใช้อะไร เพื่อจะต้อง ดำเนินไปโดยไม่ ไป ทำร้ายทำลายคนสัตว์สิ่งของแล้วเอาซากมากินอย่างเงี้ยจ้ะ แล้วเขาก็รู้ว่าที่เขา ไม่ร่ำรวยยากจนมีเรื่องราวในชีวิตอย่างเงี้ยฮะ ที่ถูกบังคับให้เกิดแก่เจ็บตายอ่ะ ตายกันเยอะเรื่อยๆเลยนะ มีเรื่องราวอุบัติเหตุความเสื่อมอะไรเยอะมากเลยอ่ะ อัตราการตายเพิ่มขึ้น ก็ก็เป็นการถ่ายทอดให้ได้ ได้รู้ละ เมื่อเรามี ผู้ที่เขา มาถึงเราแล้วเนี่ยฮะ เขามาเพื่อ เอาฮิวมัสไปใช้อย่างเงี้ยจ้ะ แล้วก็จำหน่ายนั่นแหละจ้ะ แล้วการจำหน่าย ก็จะมี มีราคาที่ ที่เราจะได้ ผลลัพธ์ ที่สามารถ จะเป็น ค่าขนส่งได้ด้วย ที่เราขนมาจากแหล่งที่เขาผลิตอะ แล้วก็ ถ้ามี ของที่ดีๆ เราก็นำมา จำหน่ายได้ เลยล่ะ เช่นมีสิ่งที่เพื่อต้องการหลายๆอย่างอะโดยเราก็จะไม่ใช้ เคมีที่เป็น เคมีที่ ทำอันตรายต่อคนสัตว์สิ่งของที่เรารับรู้ได้ในความหมายของ ยาฆ่าแมลงอะเราก็ไม่ใช้ เราก็ไม่จำหน่าย ไม่นำเสนอ ความสำเร็จก็เกิดขึ้นเลยเลยจ้ะ เมื่อใช้ฮิวมัสกันมากขึ้น ก็อุดมสมบูรณ์เลยนะ ส่วนเดิมๆที่ถูกทำลายก็จะกลับมาใหม่จ้ะ เขาทำลายล้างสูงเลยนะในเวลาไม่กี่ปีเนี่ย เราก็ต้องมีสิ่งที่ แก้ไขได้เร็วทันทีเหมือนกันจ้ะ ก็ได้ฮิวมัสได้ละแล้วก็บอกให้เขา ทำน้ำหมักด้วย ใน รายละเอียดเนี้ยเราเราทำงานไปแล้วด้วยแล้วเนี่ย แบบที่เราไปดูงานเมื่อสองวันก่อนเนี่ย ก็บอกให้เขาทำแบบนี้แหละ แล้วก็บอกเขาให้เลิกกิน ซากสัตว์ด้วย เพราะเขาต้องการให้ ชีวิตเขาครอบครัวเขา ประสบสุขอ่ะ เราก็บอกเขาว่า ต้องเลิกกินซากสัตว์ นี้ เนี่ยฮะก็จะมีลักษณะแบบนี้อีกเยอะแยะเลยล่ะ แล้วเมื่อเขามาถึงเราเขาก็เขาก็เจอร้าน ครัวชาวศิวิไลบริษัทท้ายพระเดชของหลวงปู่สดลงเจอ เจอของที่เราผลิตขึ้นมาจ้ะเราผลิตอะไรขึ้นมาก็ได้หมดเลยอะ ผลิตพวก อาหารขนมอะไรได้หมดเลย คือพอพอเขามาเขาเห็นเขาก็อยากได้ใช่ไหมจ๊ะ ก็เหมือนเป็นร้านนั่นแหละจ้ะ เหมือนเป็นร้านค้า แล้วต่อไปบางทีเราไม่อยากผลิตเองเราก็ไปหาจ้ะ ไปหาผู้ที่เขาผลิตเก่งๆอ่ะแล้วก็ควบคุมคุณภาพ แล้วเราก็เอามาไว้ที่ร้านเรา แล้วเดี๋ยวถ้ามีต่อไปบางทีก็เป็นแหล่งค้าส่งอ่ะเป็นแหล่งขายส่งต่อไปอีก เห็นไหม ไอ้ที่เราทำทำทั้งหมดเนี่ย เพราะว่าจะมีสมาชิกของเราอ่ะที่ ที่มีความชำนาญด้านเนี่ยก็จะมาทำจ้ะ จะมาอยู่ในพื้นที่อ่ะ ก็จะได้มีโอกาสรวบรวมรักษาบารมีสามสิบทัศพระเดชคุณพระสดจงสโลอ่ะ ส่วนที่ ที่เป็นมาก่อนเนี่ยนะ ที่เขาไม่ได้ทำกันก็คือ เขา รวบรวมรักษากิเลสกันจ้ะ เขาไม่ได้ทำตาม มรรคมีองค์แปดอะ เรา เราทำแบบมรรคมีองค์แปดจ้ะ ทานศีลสมาธิอ่ะ แล้ว แล้วเราก็ เราก็เป็นต้นแบบของ ชาวศิวิไลบารมีสามสิบทัศพระเดชคุณพระสดจันทสโรจ้ะ ก็ก็จะมี สมาชิกเพิ่มขึ้นนั่นแหละฮะ เราก็นำ ให้เขา ได้เป็นชาวศิวิไล บารมีสามสิบทัศพระเดชพระคุณหลวงพ่อสดจันทสโร เราจะอยู่ได้ด้วยตัวเราเองเห็นไหมเราเป็นผู้ให้เนี่ยฮะ แล้วในระหว่างนี้เราก็ หา ของที่เราสามารถ ที่จะนำเสนอ ให้อยู่ได้ สิ่งที่เกิดขึ้นก็จะเริ่มมีผลผลิต ในของที่เรา ได้ปลูกไว้ได้ ได้มีที่เพิ่มอ่ะ ที่เราจะลงปลูก ที่เราจะลง ทำเป็นต้นแบบอ่ะ ของทั้งหมดเนี่ยจะเป็นอันหนึ่งอันเดียวกันในงานหมดเลยนะ เช่น สิ่งที่เราปลูกอุดมสมบูรณ์อย่างเงี้ย มีระบบของการทำจัดการที่ดี จัดการที่ดีก็หมายถึงว่าไม่ได้ยุ่งยากอะไร ไม่ได้มีค่าใช้จ่ายมากมาย มีของจำเป็นหลักๆก็คือมีระบบน้ำ มีพื้นที่ที่ ที่ไม่เป็นพิษที่มีพลังงานอะ ที่เราใช้ฮิวมัสอะ เขาก็จะทำแบบเราจ้ะ ทำน้ำหมัก ป้องกันแมลงขึ้นมาใช้เองอย่างเงี้ย จากเดิมที่ถูกหลอกลวง บิดเบือน ก็จะได้ ไม่ต้องมาถูกหลอกลวงบิดเบือนแบบเดิมๆ เรา ก็ได้ทำเป็นชุมชน เป็นสังคมเป็นยุคชาวศิวิไล BARAMI สามสิบทัศพระเดชพระคุณหลวงพ่อสดจันทสโร เนี่ยฮะก็เป็นผล ที่เราได้ ลงรายละเอียดกัน มาตลอดอะ แต่เราก็จะทำแบบนี้ฮะ ใน ในที่ต่างๆ ทำให้เป็น ชาวศิวิไลเป็นกัลยาณมิตร ชาวศิวิไล BARAMI สามสิบทัศพระเดชพระคุณหลวงปู่สดจันทสโร หยุดวิกฤต ภัยพิบัติอุปสรรคปัญหาชีวิตเป็นยังอยู่ ทั้งหมดอย่างสมบูรณ์ตลอดเวลา ในงานของเรานี่แหละฮะ เป็นหน้าที่งานอาชีพที่แท้จริง ก็ว่า ก็ยังไม่เห็นว่าใครจะทำอ่ะ คือเรา เรารู้ว่าทำยังไงแล้วเราพอทำได้เราก็ทำจ้ะ สิ่งที่เราทำก็ทำทานศีลสมาธิ ทำตามมรรคมีองค์แปดจ้ะ เนี่ยพอเรา เป็นผู้ให้ ให้ในสิ่งที่เราคัดสรรแล้ว ก็ให้ ทรัพย์สมบัติอาหารเครื่องนุ่งห่มยารักษาโรคที่อยู่อาศัยพลังงานทั้งละเอียดทั้งหยาบนั่นเอง ส้มตำ เป็นอาหารที่มีประโยชน์มากจ้ะ แล้วก็นิยมกันเยอะด้วย แล้วถ้าทำให้อร่อยนี่นะโอ้ ก็จะต้องมีองค์ประกอบที่ ที่คัดสรรแล้วว่าอร่อย เขาสามารถเอาพีชปาล์มเนี่ยมา มา มาทำเป็น มาทำเป็น เหมือนส้มตำได้จ้ะ แล้วถ้าปลูกเยอะขึ้นเรื่อยๆเนี่ย ก็จะมีเยอะเลยล่ะ แล้วก็ไม่แพง ก็จะได้เอามาทำประโยชน์ได้เยอะแยะเลย ไม่แพงแล้วก็มีจำนวนเยอะ ขึ้นมาเรื่อยๆเลยเราก็จะมี มีเอามาใช้ได้ง่ายๆเป็นของที่ไม่ต้องหายาก เนี่ยเราสร้างขึ้นมาอย่างเงี้ยทำง่ายๆอย่างนี้ โอ้ทำเป็นผลิตภัณฑ์อื่นๆได้เยอะแยะเลยนะ ถ้า ที่ชอบพวกมันฝรั่งทอดอย่างเงี้ย แล้วก็เอากล้วย กล้วยหอม ที่ยังไม่สุกเอามาทอด แบบน้องลินอย่างเงี้ย เอาพีชปาล์มมาทอดก็ได้ เขาจะมีความอร่อย เพราะว่าเขามีโปรตีนเยอะ ความอร่อยก็จะเป็นแบบเป็นกรดอะมิโนที่เยอะนั่นแหละ อร่อยแบบกรดอะมิโนหลายๆแบบอะ ที่เป็นโครงสร้างของโปรตีนเนี่ย ที่รับรู้เป็นความอร่อย นี่ครับพอ พอทำเป็นแหล่งขึ้นมาเนี่ย ก็เป็นแหล่งของ การนำเสนอ พวกผลิตภัณฑ์สินค้าทั้งหลายได้เลยอ่ะ แล้วเราก็จะมีเกณฑ์ของชาวศิวิไล ในของที่อยู่ใน ในแหล่งนี้อ่ะ สมาชิกชาวศิวิไลบริษัททัพเด็กคุณปุสุโตก็จะเพิ่มขึ้นละ หรือบางที ก็จะเป็นสมาชิกแบบ ใคร อยากจะไป ที่ไหนจังหวัดไหน ไป ไปอยู่นานๆหรือว่าไปอยู่เป็นช่วงๆก็มีให้หมดเลย แล้วก็ได้ เข้าถึง ผู้ที่อยู่ในจังหวัดนั้นด้วย ก็จะได้รับรู้ถึงการ ทำหน้าที่ที่ก้าวหน้าของเราเนี่ยในการสร้างที่สุดแห่งธรรม BARAMI สามสิบทัศพระเดชพระคุณหลวงพ่อสุดจันทสโรไปพร้อมๆครูบาอาจารย์ของเราอย่างเงี้ยฮะ ก็เชิญเรา ทำหน้าที่กันต่อได้เลยจ้ะ